แต่งูฉันไม่แรงไหมนะ นะฉันไม่แรงนะคะ แต่ว่าตากาบกบไม่เดินไปห้องน้ำตัวเดียวคืออาการกาบกบมาตรงนี้ฉันใจฟรีๆบางคนโนเปรองไม่เออกาบกบแต่บางคนไม่เปไม่ทำได้เลยนะคะไม่เหมือนกันทุกคน แต่ถ้าเกิดมาตรงนี้นะคะเกิดการกาบกบฉันใจฟรีๆถ้าเกิดอาการเจ็บเกิดอาการฟกเลยมาได้จีนะฉันได้เลยนะคะ นะคะถ้าเอาถ้าแม่ปลาไปไว้ที่บ้านนะคะถ้าเกิดการกาบกบขอทำดีนะคะ ครูก็กับมันว่านี่แหละไปติดแต่ปากเปร่ตามมันไม่รู้เองไม่อยากโต้จะดึงนะคะเพราะว่าซึ่งกาบกับมีพิษเหมือนกันนะคะนะคะกามันว่านนะคะขวดนี้ไหมนะในจุดนี้มีกันอยู่ตามขวด สามขวดนี้เขาเอ่อมีเขาเรียกกันว่าหนึ่งจุด หนึ่งจุดนี้เราค่ายตัดผู้เกียรติหนึ่งร้อยบาทนะคะนะคะไม่นะเอาจากน้องๆนั่นเลยถ้าเชื่อฉันก็ให้ซื้อนะคะถ้าไม่เชื่อไม่ต้องซื้อแต่ถ้าแม่ชายไม่ได้พ้นป้าไปขึ้นได้เตนายงนะคะป้าไปขึ้นได้เตนายงนะคะฉันยินดีรับขึ้นนะคะหรือว่าขึ้นที่เรามารับแก่ๆบางการเป็นเกลี้ยงอะไรก็เอาจากน้องๆได้นะคะ ยามันว่านนี่ชุดละหนึ่งร้อยบาท ยาจากวันนี้ขวดละยี่สิบบาทนะคะไม่มากไม่แพงนะคะแต่สำหรับมันว่านนี่ไม่นะน้ำมันมันแพงไม่เออนะคะฉันก็เลยค่าจุดละหนึ่งร้อยบาทจ้ามขวดแม่จ่ายไปเลยนะคะจ่ายไปไม่ต้องจ้องขวดแต่เรื่องขวดแต่จ้ามไม่ต้องจ่ายนะคะเอาไปคืนได้เลยนะคะถ้าจ่ายไม่ได้พ้นฉันได้รับคืนแล้วจะคืนเงินให้นะคะ <coughs> แม่แก๊สแม่เมื่อยจ่ายนะคะแก๊สเมื่อยจมเป็นจอไข่ม่ามหลวกเบรัดปลาบาทนะคะกะช่วงนี้นะคะ ฉันก็แรงตัดผู้เป็นเกียรติแก่นี้ต้องรำคำนะคะการตาเชียร์ก็ซื้อถ้าไม่เชียร์ไม่ต้องซื้อฉันก็บอกตรงๆนะคะกะช่วงนี้เป็นช่วงของโนรานะ โนราโบราณนะคะคุณแม่อารีค่ะช่วงนี้เราฉันก็หมดหน้าที่แก่นี้รับคืนนี้สวัสดีก่อนนะคะสวัสดีค่ะ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้โอ้รัก โอ้นาโอ้อาม โอ้อามเอ้ย กะตรงนี้ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เจ้าเวโตเจ้าไรโอกเจ้าที่โกเจ้าหมายกวาดตรงนี้กันสักนิดกันนะ รู้สึกว่าตรงนี้แก่ๆกันไล่ไล่ตำบลมาเล่โดรากานาปีกลืนน้อยดารุงแง่ง จากจังหวัดตรังนี่แหละกันนะ ซึ่งจ้านนี้ ปีกลืนว่าแกโตทับไหวมาแกไม่ได้มาเพราะติดจังหวัดนู้ ไอ้ตรวนจ้านนี่ก็ จนว่าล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 ังเสียดีนี่จนว่า ไม่จะได้เจิดมานี่ได้เจิดเจิดเพื่อน ซึ่งกองใจคนแก่แก่แต่จนว่าจบเลยโยกับโดราคนแต้วนี้ นี่คนไรโอก็มาจ้าจ้าโบจองลมกันลงมามั่ง กันนะมาแลโดราโดราแลกันให้นานพี่น้องแต่จ้านนี้แต่ว่าจะว่าอยู่นานๆไม่ได้ตัวเดียวนั้นเพราะเวลามันกินมาแล้วซึ่งรำก็ต้องรำปรุงว่าเป็นติตีว่าโดรารำกันนะตัวเดียวก็กับบทให้ควางตะกิด รายหน้าเจให้ควางตะกิดแล้วก็ว่ากรอนให้ควางตะกิดจากนั้นก็ได้เลดนตรีกันเพราะว่าเนียนเจ้าว่าคนตายสั่ง กะ ว่าต้องรับโดรากลืน มาแต่ยานทบแกซึ่งก็ยิมากว้างได้ไม่มี กะนั่นตันจะปาวา กะ โดยืนหน้าเจ็กแล้วแควกบท โอ้หน้าพี่น้องเอ้ย ยืนกระจากเด็กวักบทกะไม่จดจอจะไว้โตตั้งเลย ฉันมาแล้วกะไว้ ไหว้คุณพ่อที่จะแรแม่ที่แกจะราดูโดรากันสักคืนไอ้พ่อชื่นอารมณ์ ลูกจุรีนิติมากาพ่อแม่คนเต้าแก่ดอกคอยรอ รอกันเติดแม่เนยยังโม สม ยกมือไหว้ใจปากกะควักกะรมนำกำกลมของนูและตะลูกจุรี เจ้าไรออกไม่ต้องบอกก็รู้จักเล่านะแม่นะ เจ้าไม้กวาดไม่ต้องบอกก็รู้จักฉันออกมายืนแตกให้พอเป็นสักกี มางานจบยิ่งหรือใจก็ไม่รู้ตีปลองว่าจีกราวตอย พี่น้องเออเพราะคนแก่ก็คอยนั้น และโดรารุ่นเก่าและตานาพี่น้องนาไม่เอาไม่สมัครใจปลุกปล้ำรำกันแต่โบราณ เพราะคลื่นน้อยดาวรุ่งผู้งอนหน่วยงานได้จัดการปั่นฟุกรวมลูกๆทุกคน ตั้งวงใหญ่ใจจดและแต่พี่น้องไม่ลดต้อย นะแม่นะ โอ้ตั้งวงใหญ่ใจจดไม่ลดต้อยประกองคอยสืบจัดไม่ขาดปน บอกพี่น้องที่กวังว่าอย่ากังวลแม่พาต้นมานังคืนนี้ได้กวังยิน รวนลูกบ่าวลูกสาวกะก้องกลืนปีตำนาตีรักษาโดโดกะนาสิ้น ฝากไว้เจ้าไว้ต่อกะพอได้ยินเมื่อแสงสิ้นเมื่อสิ้นแสงสุริยาอย่างตาวง โอ้แม่เออนายากลับ พ่อเอออยากกลับลูกจุรีกับสังกามานางตื้อว่ายังปักปน เอาสัตว์มาปูเปิดตัดแม่ไงนู่นู่ได้นอน เอาสัตว์มาปูไงนู่นู่ได้นอนจุรีกับกลอนและมังตาแม่ได้จะนอนตามเมย เนซ้ำนักทรงตกลงก้อยรอจะเอาไว้ต่อแม่พอไม่ไปไหน เจ้าภาพใจดีนักแล้วบ่าวเออกะจูรีห่วงใยผู้ไปติดต่อไปรับก็โดรา โอ้นำจือล้านจบจะก้าวรบไว้ไม่รู้ล้านใจอยู่ไหมล้านไหน สาวจวบมิงควันนะแม่กันลายารับโดราแดงให้มาแสดง งานจบก้องพอไม่ต้องรอตาคลื่นน้อยต้องมาพี่น้องเออก็เหมือนดังตะแลง ไม่โทษก็ไม่ตัดแหล่มั่งแม่โดราได้จัดแจงเอาแต่แปลนแบบแฟนนะโบราณ ฟังกันสักนิดแต่พี่น้องเออยังกองนักหน้าคือโนรามาให้เมตตาสงสาร ผู้ใหญ่กำนันที่นี่บ่าวเออไม่ใช่อันนาตพานมารักษางานตัวจานกอบใจ แม่ครัวคั่วแกงและมังตาโนงดูโตกะแตงกับก้าวนั้น แม่ครัวคั่วแกงนั้นตอกตะแกงกับก้าวก้นมาแล้วไม่รู้สักเท่าไร เจ้าภาพ กับก้าวไม่พอกะเจ้าภาพต่อใจก้นมากเลยเราไม่ไรกิน ถือว่าเจ้าไว้โตแม่โพน่ารักโดรามาพักและก็รักจบสิ้น มองดูแก้มนาฬิกาแล้วกระว่าตินจะก็ดีดลิ้นเป็นนาเจ แล้วจะกลับไปแม่ควัง อ้อเอิงเอย เอย